น้องยังวัดจิ้งอยู่เลยนะไหมคะเอาไปคน้นานางแก่สยามบ้ากรรมมามาพี่อไัขอน้องก่อนหน่อยนะเอาวะเป็นไงเป็นกันแม่นายักษ์าพวัน้า,นา,า,า,าเราทำให้เจ้าขุ่นเคืองใจเจ้ามจาจับเรากินหรือไม่กินไม่กินเพคะด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่า หากวันใดคิดร้ายขอให้ตายไปในบัตรดลแต่ตอนนี้ขอกินเสด็จพี่ก่อนนะเพคะที่เก่าหลับจากความไปตาม 好，立哥啊。<noise> <noise> <noise> แท้จริงแล้วแม่เจ้าเป็นยักษ์เราสองพ่อลูกจะต้องออกจากถ้ำทอมีนม่นว่าไเย่ไซ้าล้วไผ่ได้ไ จะได้หนีแม่เจ้าได้แน่แน่แม่เ,เราอยากพิสูจน์ให้หลานเสด็จพ่อได้สมมติพ่อเป็นก้อนหินนี่พ่อไม่แข็งะ่ะพ่อต้องแข็งจริงเหรอลูกและหินป้านพ่อไม่แข็งหรองั้นพ่อจะเป็นก้อนหินที่แข็งแกร่ที่สุดเลย ห้องน้ำห้องน้ำอี๊ยบงานง่ายดีแท้เอาล่ะตามที่ได้คุยกับท่านเมื่อเราจะต้องห้องรวมงานยักออกจากถ้ำให้ได้เอาอย่างไรดี เราแถมทุกตีน้องด้วยมีอะไรอีกจ๊ะแล้วเทวดาก็ความทุกตาของน้องแล้วก็หอกลับไปโบราณว่าถ้าฝันร้ายให้มุ่งหมายจำสิและเว,ว้นหาย แม่เดี๋ยวพ่อแกไว้ะนะถูกเขาจับมาแต่ยังจะมาช่วยเขาประเสริฐจริงๆแบบแม่จ๋าก,ก็นั่นมันผู้ชายมีผัวแล้วถ้าว่าเขาแมนจะตายไม่เจ้าหนะ่ะมีผัวแล้ว 네 <susur> ความแค้นเริ่มสูงอ,อกนานจนแทบหมดมันไม่ว่าจะใช้วิธีใดน้ำต้องเอาหัวและลูกกลับคืนมาให้ได้ไอ้ตนใดบางอาจเอาลูกเอาหัวของกูไปมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมไม่ใช่แล้วมันนั่งตรงนี้ทำไม หลอกล่อถึงเวลาแมไ่ไว้เปิดโอกาสให้พ่อเนี่ยกาาพ่อของตอนหนีจิ๋นสมุทพาพ่อกับมาหาแม่เลยนะลูกแม่จาาฟังลูกก่อนอดีตยาเป็นมนุษย์อยากไดาจากบงฟ้าต้องกลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่หนูก็เหมือนกันหนูขอไปหาเสด็จปู่ รดล,ลูกขอลาฝ่าทุเรีจักปีเดียวไปท่เที่ยวหาประเทศเทขตนครต่อแหล่มันไม่สิ่งต้องใส่ที่จะมีไปตลอดการโอสินสมุรตอนนี้แม่มีรูปร่างใหญ่โตแม่ขออุ้มไปส่งนะไม่ต้องหรอกครับกูไม่ต้องไปส่งใช่ไหม เดี๋ยวนี้ตอกมาหัวคุณอยู่ไหนถ้ามึงไม่บอกจะพักนึกตาของพวกมึงทั้งคู่เลยแม หัวของกูไปหัวหล่อนไปกับพวกข้าเองถึงข้าจะสวยแล้วมีเสน่ห์มากถ้าไม่เคยขโมยหัวใครเจ้าคนป่อยปลาไปมินิไปได้แล้วเพราะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามโอ๋โอเซอร์เจ็ดสิ <c oughs> ถ้าพวกมึงไม่ยอมบอกเขมจะตายไปอยู่ในเขาหุ้นกู้จ้า นี่เราลองเรามาถึงเกาะแสงไกแห่งนี้ก็ยังไม่พบพระอาทิตเหนือเลยเห็นทีคงหมดหวังบุ้งร้อไปบางทีถ้าใครมานี่อธิบดีตอนนี้ก็ไปได้ บนเกาะแก้วลอนเนี่ยไม่มีใครขึ้นมาแน่เพราะตาส่เล่ยยังไว้ทุกที่กผีปีศาจร้ายขึ้นมาไม่ได้ปลอดภัยแน่นอน,นอตองไหะที่ดจ์นตา <c oughs> ตามมาดูตามมาดูเจ้าจะได้รู้ตรงไหนเขตน้ำบอกฉันะ่อนตรงนี้ตรงนี้อ้าวตรงนี้เขตน,นะท่านใดนา เสื้อสมุดก็ปรากฏกายต่อหน้าทุกคนพวกเอ็งไม่ต้องกลัวยังไงมันก็ขึ้นมาไม่ได้กลับไปเจอแม่ผีเสือ้อเสียอ,อะไรนั่นเสียงเอฟโคอ,อยู่บนกาะเสียงมันต้องพระเจ้าตาเราเป็นยาเราเป็นมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกแต่ข้าหลับพี่พี่ต้องกลับไปอยู่กับข้าด้าาาวยฟังอัตามากร 每次，你快快改变化 สวยน่าจะรับคุณได้เลยตาสวยอะแรสวยขนาดนี้ให้เกียรติอนด้วยนจ๊ะก็น้องเนี่ยเขาสวยอะ้าไม่สวยตรงไหนตอบมาสิถ้าสวยใช่ไหมข้าสวยบ้าน Say sài bri qua ăn. Say sài bri qua ăn. Love you. Love you. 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 Love you. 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 นางก็ดิ่งทุรนทุรายปวดแสบปวดร้อนไปทั่วทั้งตัวนวางคงจะวนเวียนอยู่รอบๆเกาะแห่งนี้และแต่พวกเจ้าอยู่บนเกาะนี้ต่อจะปลอดภัยที่สุดมินนี่เห็นด้ว่านางยังจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่